หลังจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ คุณปรัชญ์เกียรติพงศารผู้สื่อข่าวของเราค่ะ พาคุณผู้ชมไปเที่ยวดูเจดีย์ชเวดากอง หนึ่งในเจดีย์ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของพม่านะคะ ในนครย่างกุ้ง วันนี้คุณปรัชญ์นั่งรถออกไปค่ะ ออกนอกนครย่างกุ้งไปทางตะวันออกเฉียงใต้ ทางเข้ารัฐมอญนะคะ พาเราไปชมพระธาตุอินแขวง หนึ่งในพระธาตุที่งดงามและศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ถึงขั้นที่ชาวพม่าเนี่ยต้องพกรูปของพระธาตุเก็บไว้ด้วย ติดตามจากคุณปรัชญ์ค่ะ
ตอนนี้ผมอยู่เหนือระดับน้ำทะเล หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตรนะครับ และยืนอยู่ข้างหน้าพระธาตุอินแขวนหรือว่า The Golden Rock ที่ชาวโลกรู้จักกันนะครับ มองไปข้างหลังครับก็จะเห็นแผ่นทองปลิวไปทั่วบริเวณเลยนะครับ และสิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลัง ไม่ต้องอธิบายอะไรมากก็พอจะรู้นะครับว่า พระธาตุถือเป็นสิ่งมหัศจรรย์สิ่งหนึ่งของประเทศพม่าเลยก็ว่าได้นะครับ เจดีย์นะครับถูกสร้างอยู่บนก้อนหินขนาดใหญ่นะครับ และก้อนหินนี้ก็วางอยู่บนขอบของภูเขาอีกทีหนึ่งนะครับ ด้วยความศักดิ์สิทธิ์นี้เองครับที่ทำให้ชาวพม่าทั่วประเทศต่างพากันฝันเอาไว้นะครับว่าสักวันหนึ่งครับจะต้องมีโอกาสมานมัสการแล้วก็ปิดทองที่พระธาตุแห่งนี้ครับ
เหตุผลที่ชาวพม่าต้องเดินทางมาสักการะบูชาพระธาตุอินแขวนแห่งเมืองไจโถในรัฐมอญให้ได้ เพราะพวกเขาเชื่อครับว่าพระธาตุแห่งนี้เป็นหนึ่งในห้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด หากมาบูชาครบจึงจะนอนตายตาหลับหรือได้ขึ้นสวรรค์ และยังได้อานิสงส์ให้ไปเกิดร่วมยุคกับพระศรีอริยเมตไตรด้วย หินสีทองขนาดใหญ่สูงห้าเมตรครึ่งนี้มีตำนานเล่ากันครับว่ามีฤาษีพี่น้องสองตนได้มีบุญครอบครองพระเกศาของพระพุทธเจ้าสองเส้น จึงแบ่งกันตนละเส้น และได้แยกไปบำเพ็ญเพียรบนยอดเขาสองลูก ทุกค่ำฤาษีทั้งสองต้องส่งสัญญาณไฟจากยอดเขา เพื่อแสดงว่ายังมีชีวิตอยู่ วันหนึ่ง เมื่อฤาษีผู้น้องเสียชีวิต ฤาษีผู้พี่จึงนำพระเกศาอีกเส้นกลับไป และบำเพ็ญจิตถึงพระอินทร์ให้ทรงช่วยหาสถานที่บรรจุพระเกศาในที่ที่สูงเทียบเท่าสวรรค์ พระอินทร์จึงหาหินจากทะเลลึก แล้วนำมาแขวนไว้บนเขา ให้ฤาษีนำพระเกศามาประดิษฐานไว้ จนเป็นที่มาของพระธาตุอินแขวนครับ ทุกเช้าจะมีชาวพม่าหลายร้อยขึ้นมาเยือนพระธาตุครับ และห่างจากพระธาตุไม่มากก็มีตลาดเล็กๆ ให้ชาวพม่าได้พักและทานอาหารเช้าด้วย
ตอนนี้ผมอยู่ที่ข้างหน้าตลาดข้างๆพระธาตุอินแขวนนะครับพอเดินลงมาก็จะเจอตลาดขนาดใหญ่นี้นะครับอย่างที่เห็นนะครับผู้คนมากมายทีเดียวนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูวิถีชีวิตของชาวพม่านะครับตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงครึ่งนะครับมาดูกันนะครับว่าตอนเช้าเขากินอะไรกันครับอย่างแรกนะครับที่ผมเจอนะครับคือนี่เลยครับเป็นคล้ายๆกับขนมเบื้องบ้านเรานะครับแต่ว่าก็จะมีน้ำดำๆนะครับที่เอาไว้ราดนะครับแล้วก็จะมีใส่มะพร้าวอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับ May I have one please? This one. เรามาชิมขนมเบื้องกันนะครับ อืมรสชาติก็อร่อยดีนะครับคือน้ำดำๆที่เห็นเมื่อกี้นะครับจะมีรสชาติหวานๆนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมของมะพร้าวครับ
ผู้แสวงบุญหลายคนจะนั่งสวดมนต์หน้าพระธาตุตลอดทั้งวันไปจนหลังช่วงตะวันตกดิน พิธีกรรมก็เหมือนชาวพุทธทั่วไปครับ จุดธูปเทียน ถวายภัตตาหาร แล้วก็จะนั่งสวดมนต์หน้าพระธาตุ และที่ขาดไม่ได้ก็คือการลงไปปิดทองที่ตัวพระธาตุครับ ผู้ดูแลกำหนดจำนวนคนที่ลงไปแต่ละครั้ง รวมถึงกำหนดระยะเวลาที่ลงไปด้วย และบริเวณนี้จะอนุญาตเฉพาะผู้ชายเท่านั้นครับ ผู้หญิงห้ามลงไปเด็ดขาด อย่างที่เห็นครับพระธาตุยามค่ำคืนก็สวยงามไม่แพ้ในตอนกลางวัน แม้คนที่อยู่อีกยอดเขาก็ยังสามารถเห็นแสงทองส่องสว่างจากพระธาตุตลอดทั้งคืนครับ และสำหรับชาวพม่าการเดินทางขึ้นเขาหลายร้อยกิโลเมตรครั้งนี้ ก็คงไม่ง่ายครับ ที่จะขึ้นมานมัสการแล้วกลับลงไปในวันเดียวกัน
ตอนนี้นะครับนอกจากที่หูผมจะได้ยินเสียงสวดมนต์ดังระงมทั่วบริเวณไปหมดแล้วนะครับตาผมยังสังเกตเห็นนี่ครับชาวพม่านะครับส่วนหนึ่งที่อุตส่าห์ขนข้าวของนะครับขึ้นมาเพื่อที่จะนอนค้างคืนกับพระธาตุบนนี้ครับ
แต่ละคืนจะมีชาวพม่าหลายร้อยคนนอนเป็นแพติดกันครับ ยิ่งวันสำคัญมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งนอนเบียดกันมากขึ้น และเมื่อรุ่งสางพวกเขาก็จะไหว้หรือสวดมนต์หน้าพระธาตุอีกรอบ ก่อนเดินทางกลับลงไป แต่นอนบนยอดภูเขาแบบนี้ดูๆแล้วก็ให้บรรยากาศดีไปอีกแบบครับ
ค่ำคืนพระจันทร์เต็มดวงบนยอดเขาแบบนี้นะครับอากาศถือว่าหนาวทีเดียวครับตอนนี้ที่ผมอยู่นะครับก็ประมาณแค่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด องศาเท่านั้นครับแต่อย่างที่เห็นครับความหนาวเย็นนะครับก็ไม่สามารถทำลายศรัทธาของชาวพม่าลงได้ครับปรัชญ์ เก็บองศาเนชั่นทีวีรายงานจากประเทศพม่าครับ